อาการลูกแมวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ผิดปกติจริงๆนั่นแหละ
มันปล่อยกลิ่นใส่เลย
มันปล่อยกลิ่นใส่เธอเหรอ ตดอะเหรอ
ตอนแก๊งพี่แมวกับเบบี้วีว่า
วีว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ดีมารอรับหนูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น car seat ครั้งแรกกันนะคะ อู้ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลับปุ๋ยหลุยเลยปลอดภัยไหมคะ daddy
ปลอดภัยครับ
เย้ กลับบ้านกันค่ะ Hello สวัสดีค่ะ วันนี้วีว่าได้กลับบ้านวันแรกนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ใน car seat เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยวีว่าจะได้พบเจอกับพี่แมวทั้งสี่ตัวด้วย
ก่อนเจอพี่แมวเรามาแวะไหว้ศาลที่หมู่บ้านก่อนเลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็คือให้วีว่าอยู่หมู่บ้านนี้อย่างปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถึงบ้านเรากันแล้วนะคะ โอเค โอ้โห ลูกโป่งสวยมาก Welcome baby วีว่า ก็คือกะว่าวีว่าจะมาอยู่ในนี้ แต่ฮัลโหล อยู่ไม่ได้ วีว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมามีห่อตัวให้หนูใหม่นะคะ โอ้โห นั่ง car seat มา อุ้ย ตัวมันใหญ่อะค่ะ เป็นโอนิกิริสีฟ้าค่ะ ในที่สุดก็มีคนมาครองตำแหน่งคนสวยเกินมามี ใช่ไหมคะ ถามอาม่าดีกว่าใครสวยกว่ากัน
วีว่าม่าหลงวีว่าที่สุดเลย นะ
พี่สาวคนโตค่ะ คนนี้ชื่อพี่ซาซ่านะคะ สวัสดีค่ะซาซ่า คนนี้เด็กหญิงวีว่านะคะซาซ่าคนนี้วีว่านะคะ เจอพี่สาวไปแล้ว มาเจอพี่ชายบ้างค่ะ โชโช โชโช คนนี้เด็กใหม่ ชื่อวีว่าค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กลิ่นคุ้นๆไหมหนูไม่ได้เป็นคนสุดท้องแล้วนะอุ้ยสนใจ สนใจ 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 เด็กใหม่ เด็กใหม่ อื คนนี้อาการหนักแล้วว่า คนนี้งอนหรือเปล่า มาอยู่ตรงนี้ทำไม ส่วนคนนี้อะคิดถึงมามีไหมคะ ไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์เลยเนาะ คิดถึงมากเลยใช่ไหมลูก คิดถึงมากเลยใช่ไหม Hello สวัสดีค่ะ โอ้หนูตาโตมากเลยค่ะ ตอนนี้ตีหนึ่งนะคะ หนูเพิ่งกินนมเสร็จค่ะ มาทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้ด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ใครที่อยากสบตาแป๋วๆของหนูมันมีพามาทักทายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหลวีว่า อยากเจอพี่แมวไหมคะ อยากเจอพี่แมวทั้งสี่ตัวไหมคะ มีพี่ซาซ่าทาปาทาโกนาโชนะ วันนี้ใส่ชุดพี่แมวด้วย แต่มามีคิดว่าหนูยังเด็กเกินไปนะ ยังเจอพี่แมวไม่ได้หรอก อาจจะต้องเจอผ่านประตูไปก่อน โอเคไหมคะ เดี๋ยวพอเราโตกว่านี้เราค่อยไปเจอพี่แมวกันโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ตอนนี้มามีต้องขุนให้หนูตัวโตโตตัวโตโตก่อนนะ อู้สวัสดีค่ะพี่แมว <laughs> พี่เซลซ่ามานอนเฝ้ารอพบวีว่าอยู่หน้าห้องค่ะ พี่สาวคนนี้ไม่ไปไหนเลย อยู่หน้าห้องทั้งวันเลยค่ะ
วันนี้ก็คือพี่แมวทั้งสี่ตัวมาหาเบบีวีว่าหน้าห้องกันครบเลยนะคะ ทาโก้ ทาปาสพี่นาโชที่หลับอยู่ตรงนั้น แล้วก็พี่ซาซ่าที่นั่งสวยอยู่ตรงโน้น ทุกตัวรวมพลกันอยู่หน้าห้องเบบีเลยครับผม
ก็คือว่าจากวันนั้นถึงวันนี้วีว่าก็ยังไม่ได้เจอพี่แมวเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องวีว่าก็เลยยังไม่ได้เจอพี่แมวเลย แต่จะบอกว่าตอนนี้พี่แมวก็คือน่ารักมาก เพราะว่ามารอดูน้องทุกวันเลย แต่ละตัวก็คือแบบว่ามาอยู่หน้าห้องมาเฝ้ามาดูตลอดเลยน่ารักมาก ซึ่งมามีจะเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนที่วีว่าจะถือกำเนิดขึ้นเนี่ยมามีต้องเตรียมการหลายอย่างมาก เพราะว่ามีพี่แมวอยู่ที่บ้านก็ต้องเตรียมการอย่างดีก็คือ มีการทำความสะอาดผ้าม่านนะคะ อย่างแบบยกใหญ่เลยแล้วก็ค้นพบว่าขนแมวคือเยอะมากที่สุด และนี่คืออีกหนึ่ง item ของน้องแมวนะคะ ที่มันมี F มาเพื่อต้อนรับการมาถึงของน้องวีว่าจะบอกเลยว่ามันเลิศมากค่ะทุกคนเลิศจนอยากจะบอกเลยก็คืออันเนี้ยมาจากร้านยูมิโกะเดอะแคทนะคะ มันคือ Pura Max เป็นห้องน้ำแมวอัตโนมัติ ซึ่งแต่ก่อนเราก็คือมีใช่ไหมแต่ว่าเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดที่คือมันดีมาก มันเป็นห้องน้ำแมวอัตโนมัติใช่ไหมแล้วอันเนี้ยมันเลิศตรงที่มัน sync กับมือถือเราได้ มันจะบอกเลยว่ามีแมวตัวไหนเข้าไป
คือเราอะจะบันทึกว่าแมวของเราอะแต่ละตัวใครน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วตอนที่แบบน้องเข้าไปอะมันก็จะชั่งน้ำหนักให้ด้วยใช่ปะแล้วมันก็จะมาบอกเราในมือถืออะแบบว่านาโชใช้ห้องน้ำไปสองนาทีสามสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไอจะบอกว่าวันที่เราไปคลอดอะเคยรู้สึกดีมากเลยที่แบบมันมีไอ้เครื่องเนี้ยเพราะว่าแบบว่าเราก็คือรู้แบบว่าเออแมวเรายังฉี่ปกติดีนะแบบว่าทุกคนยังแบบใช้ชีวิตได้บ้างอย่างปกติ ซึ่งเครื่องเนี้ยรู้สึกว่าแบบ work มากจากทุกเครื่องที่เคยลองมานะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นทาสแมวแล้วต้องการซื้อห้องน้ำแมว เครื่องนี้ Pura Max ไอพูดเลยว่าคือเลิศที่สุดดีมากๆเสียงเงียบ แล้วก็ทรายไม่กระเด็นกระดอนแล้วก็เสถียรแล้วก็คือดีมากทุกอย่างไอซื้อจากร้าน Yumiko The Cats นะคะอันนี้คือแบบแทบทุกอย่างในบ้านของแมวก็คือซื้อจากร้านนี้หมดเลยจ้า
อาการลูกแมวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ขี้อ้อน
ผิดปกติจริงๆนั่นแหละ ตัวเนี้ย
อย่าเศร้าไปเลยนะ
ผิดปกติที่สุดเลย แต่คนนี้ดูท่าเหมือนจะโอเคนะ อัลเบอร์โตคนสุดท้องคนนี้เหมือนจะโอเคนะ คนนี้โอเคไหมที่มีน้องฮึ
เรารู้เลยอ่ะมันปล่อยกลิ่นใส่เราด้วย
โอเคไหมคะ
มันปล่อยกลิ่นใส่เธอเหรอ
อืม
ตดอะเหรอ
ทาโก้เวลามันอะไรเงี้ยชอบปล่อยกลิ่นใส่
ปล่อยกลิ่นใส่กันเหรอ
โอ้ย ส่วนสาวน้อยคนนี้มันนั่งสวยอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงตะกร้า Welcome Baby Viva ค่ะ นี่ลูกโป่งอันแสนสวยงามนะคะ อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วยังสวยอยู่เลยดูสิโอ้โหน่ารักมากเลย คนสวยก็ต้องอยู่กับของสวยๆใช่ไหมคะ สวยก็ต้องกับของสวยๆใช่ไหมคะ
โซซ่างงไหมลูก ทำไมเด็กคนนี้ถึงร้องไห้ พี่โซซ่ามาหาหนูอะค่ะลูก พี่โซซ่ามาหาหนู แล้วเดี๋ยวพาตัวมาหาตอนอารมณ์ดีอีกรอบนะคะ นี่คนนี้ชื่อวีว่านะคะ คนนี้ชื่อวีว่านะคะ โซซ่าอยากเล่นกับน้องสาวค่ะ แต่น้องสาวยังเด็กเกินไปอยู่นะคะ <laughs> เล่นทิปกันไปก่อนนะลูก น้องสาวก็คอพับคออ่อน พี่สาวก็อยากเล่นด้วยเหลือเกิน
ก็สรุปคือวีว่ายังไม่ได้เจอพี่แมวอย่างเป็นทางการนะคะ มีแบบว่าเจอแบบแวบๆเจอโซซ่ากับนาโชแวบๆแต่ว่าทับปาสกับทาโก้เนี่ยยังไม่ได้แบบดมยังไม่ได้อะไรเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะค่อยจับมาเจอกันอีกหนึ่งทีว่าจะอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบยังอ่อนเล็กเด็กแดงเกินไปกว่าที่จะได้เจอพี่ๆแมวนะคะมันมีก็แบบปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ก็ใครที่เลี้ยงแมวแล้วก็มี baby พักอาศัยกันยังไงใช้ชีวิตกันยังไงอยากเล่าอยากบอกอะไรก็คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนะคะหรือว่าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เช่นเดียวกันวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย